มาสรุปอัปเดตกรกฎาถึงกันยาจากไลฟ์ PD Talk กันค่ะ เดือนกรกฎาคุกกี้ตัวใหม่ Mellow Bunny เป็นตัว special รับได้ที่ศาลาแห่งคำสัญญา ต่อมาคุกกี้ใหม่อีก สี่ ตัวทีมซีตัสแต่กรกฎารับได้แค่เลมอนกับส้ม อีเวนต์เนื้อเรื่องใหม่ เกาะหมูดาวชวนฝัน มีทั้งแบบตกแต่งได้กับไม่ได้ ส่งคุกกี้ไปทำ quest skin ปาร์ตี้เยลลี่หมีสำหรับคุกกี้ special น่ารักมาก skin สำหรับฤดูฝน kingdom ของเราเปลี่ยนเป็นกลางคืนได้แล้วนะ คุกกี้เทพอัสนีมี gemstone เป็นของตัวเองแล้ว กาชาสำหรับ Legendary มินิเกมอีกเยอะมาก มีแคมป์ไฟให้เล่นด้วย หอคอยเค้กมีถึงเลเวล สองร้อย แล้วจ้า เดือนสิงหาคม คอนเทนต์ใหม่ มีคุกกี้ใหม่อีก สอง ตัว กาชาคุกกี้มะนาวกับคุกกี้เกรปฟรุตได้แล้ว คอนเทนต์ใหม่ให้เราล่องเรือไปทำการค้า ปรับปรุงเกาะ Tropical Soda My Cookie Adventure ปรับปรุงใหม่มาอีกแล้ว สัมผัสพลังแห่ง Beast เลือกได้ หนึ่ง ตัว จะเอา Mystic หรือ Burning ก็ดีทั้งนั้น Mystic มีปราสาทกับน้ำพุเป็นของตัวเองสักที กันยายน เนื้อเรื่องใหม่ คณะนักบุญเพสทรี ระบบกิลด์ใหม่ เพิ่ม rank ใหม่ บอสก็ใหม่ ปรับปรุงเยอะมาก นางฟ้าทะเล buff อีกแล้วค่ะไซเลนซอลกับเซนต์ลิลลี่ มาปลายเดือนกันยาค่ะ อยากฟังเต็มๆละเอียดละเอียดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ